ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทั้งช่องเคนวิวโฟโต้ครับนะครับผมพาพี่น้องมาเบิงอาชีพขายผลไม้ริมทางนะครับ มื้อนี้อยากฝนตกจักหน่อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิงอุปกรณ์เสริมนะครับของทีมงานพรมแดงเฮา นะครับที่ อาจจะจำเป็นกับพี่น้องนะครับ ที่ เปิดท้ายนะครับคืออย่างทีมงานพรมแดงเฮาอย่างแรกนะครับจะเป็นหลอดไฟ USB นะครับนี่เป็นหลอด LED USB ก็คือนี่ครับมันเป็น สายต่อ USB เฮ็ดให้เฮาใส่กับ power bank ได้ นี่นะครับ สว่างพอสมควรนะครับเหมาะสำหรับ ไปออกตลาดนัดนะครับซึ่งตลาดนัดบางเทื่อเฮา บ่ได้ไปบ่อยๆนะครับอาจจะบ่รู้จัก สายไฟบ่สายไฟ นะครับเฮ็ดให้เฮามีไฟใส่ก็ว่าได้นี่นะครับ อันละ50กว่าบาทนะครับสั่งใน Lazada นะครับพิมพ์ว่า หลอด LED นะครับ USB อย่างสี่ก็เห็นแล้วนะครับนี่เป็นยาวๆแบบนี้ นี่พี่น้องก็จะมีแม่เหล็กเนาะติดกันเหล็กได้ นี่นะครับ หุงอยู่ได้พี่น้องผู้อื่นไฟดับเฮากับบ่ดับนะครับ แล้วเฮากับบ่ต้องยากน้ำหาสายไฟ นะครับ พอฮ้อนๆก็สิมี ห่ม พัดลมนะครับ นี่ พัดลม อันนี้เป็นพัดลมที่ใส่ USB คือกัน ก็คือสามารถ ชาร์จไฟด้วย power bank นะครับ นี่พี่น้อง สาย USB ธรรมดาเฮานี่แหละที่เฮาสาดโทรศัพท์ นี่ power bank อันนึง นะครับ เย็นอยู่เด้พี่น้อง นี่ นะครับ อันนี้ซื้ออยู่ในโลตัสนะครับ น่าจะมีทุกหม่องละมั้งโลตัสมินิ นะครับ259 บาท มันเป็นไฟได้พร้อมนะครับ นี่นะครับสว่างพอสมควร เป็นไฟได้พร้อมเอาไว้ใส่น้ำสุกเสริญได้พร้อม นะครับ อันนี้คนละโต นี่พี่น้อง อันนี้สั่งในลาซาด้านะครับบ่คักปานใดนะครับซื้อในโลตัสนี่สิคักกว่า นะครับ อันนี้ลมแห้งดีนี่ นะครับผม เพราะว่าเขาจอดอยู่ในโขกในป่านะครับบางเทื่อก็บ่ได้มีไฟนะครับ มันฮ้อนอยู่แล้วล่ะครับ พี่น้องนะครับพอได้เปิด นะครับ พอได้เย็นอยู่ นี่นะครับ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็บ่ได้มีหยังนะครับก็มีโฮมธรรมดานี่ล่ะมีโฮมมีตาซัง พอดีมีพี่น้องสอบถามเขามานะครับ อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปเก่าๆของเฮานะครับ มื้อนี้ก็เลยมาบอกว่าเฮาใส่หยังแน่นะครับ อุปกรณ์ซอยในการขายก็ว่าได้นะครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ท่ามกลางสายฝน นี่นะครับ บ่เป็นหยังนะครับ กลางสายฝนกับกลางสายฝน ชีวิตค้าขายก็สิประมาณนี้นะครับ อาจสิลำบากจักหน่อยเนาะหน้าฝนจักหน่อยกับเขาหนาหนาวเลยพี่น้องมันสิหนาวโพดพุละ นะครับ ขายของริมทางนี่ เอานะครับ ผมมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ เสริมก็มาได้เนาะที่เฮา ใส่ในการขายของนะครับ มีพัดลม USB แล้วก็หลอดไฟ USB บางคนอาจจะคาดว่าถึงนะครับอาจจะนั่งห้อนอยู่นะครับ ราคาบ่ได้แพงพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ